พวกมึงฟังนะ ชีวิตมึงอะมีใครเป็นพระเอกนางเอก ก็มึงเองไง มึงไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นมากไปป่ะ กูเห็นหลายคนแล้วนะ โคตรเก่ง โคตรเจ๋ง แต่ดันไปใช้เวลาทั้งหมด ทั้งสมอง ทั้งพลังงาน ไปนั่งคิด นั่งแคร์ นั่งเอาใจคนอื่นที่แม่งไม่เคยเห็นหัวมึงเลย ใครบอกให้มึงต้องเป็นคนดีที่โลกต้องการวะ ใครบอกให้มึงต้องยอมไปหมดทุกเรื่องวะ พอทำแล้วได้อะไร ได้เป็นตัวสำรอง ได้เป็นคนสุดท้ายที่เขาคิดถึง แล้วพอมึงไม่ไหว มึงเหนื่อย มึงหายไป แม่งก็ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่ามึงหายไปไหน ตลกปะวะ ถึงเวลาแล้วที่มึงต้องหันมามองตัวเองในกระจก แล้วพูดกับตัวเองว่า อีดอก มึงไปสนใจเรื่องของมึงสักที ความก้าวหน้าในชีวิตมึงอ่ะ มันขึ้นอยู่กับการกระทำของมึงเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนร่วมงานจะชมมึง หรือแฟนเก่าจะกลับมาง้อ หรือหัวหน้าจะเห็นความดีมึง มึงจำไว้เลยนะ คนเดียวที่อยู่กับมึงได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันตลอดชีวิต คือมึงเอง ถ้ามึงไม่ดูแลตัวเอง แล้วจะให้ใครมาดูแลวะ ให้กูได้เฝ้าไข้มึงเหรอ ก็ไม่ใช่มะ หยุด เลิกเอาคำพูดคนอื่นมาเป็นไม้บรรทัดวัดความรู้สึกมึงได้แล้ว หยุด เลิกด่าตัวเองเวลาพลาดได้แล้ว มึงก็แค่คน ไม่ใช่ เอ ไอ ที่ทำทุกอย่างสมบูรณ์แบบ เริ่ม ถ้าอยากพักก็พักแม่งไปเลย ไม่ต้องรู้สึกผิด เริ่ม ถ้าอยากซื้ออะไรที่ทำให้มีความสุข ก็ซื้อไปเลย เงินมึง ถ้ามึงยังคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ยอมยอมไปก่อน หรือเดี๋ยวกูค่อยดูแลตัวเองทีหลัง มึงรู้ไหมว่าไอ้ทีหลังของมึงนั่นแหละ ที่จะทำให้มึงพัง เอาล่ะ ถ้ามึงจำอะไรไม่ได้เลยจากที่กูพูดมา ให้จำแค่ประโยคนี้ประโยคเดียว ก่อนจะให้ใคร มึงต้องเติมถ้วยของตัวเองให้เต็มก่อนโว้ย มึงจะไปเทน้ำให้คนอื่นทั้งที่แก้วมึงแม่งว่างเปล่าเลยไม่ได้ เพราะสุดท้ายมึงก็จะกลายเป็นคนหิวน้ำตายเอง การให้ความสำคัญกับตัวเอง ไม่ได้แปลว่ามึงเห็นแก่ตัวนะ มันแปลว่ามึงอ่ะมีสติ มึงมีเวลาไปออกกำลังกาย คือมึงดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วมึงก็มีแรงไปทำงานให้คนอื่นได้ มึงมีเวลาไปนั่งเงียบๆเพื่อชาร์จพลัง แล้วมึงก็มีอารมณ์ดีๆ ไปคุยกับเพื่อนหรือครอบครัวได้ มึงกล้าปฏิเสธงานที่เกิน limit คือมึงตั้งขอบเขตให้ตัวเอง แล้วมึงก็มีเวลาไปทำสิ่งที่มันสำคัญจริงๆ พวกมึงเข้าใจใหม่นะ การรักตัวเองคือการรักษาสมดุล ไม่ใช่การตามใจ แต่คือการเคารพว่า กูคือคนสำคัญที่สุดในชีวิตของกู สรุปนะ เลิกเป็นของตายให้คนอื่น เลิกเอาความสุขของตัวเองไปผูกไว้กับสายตาของใครก็ไม่รู้ ลุกขึ้นมาทำให้ตัวเองมีความสุขก่อน แล้วทุกอย่างที่มึงทำเพื่อคนอื่นหลังจากนั้น มันจะออกมาดีเอง มึงพร้อมยัง เอาเลยนะ ไปเริ่มต้นรักตัวเองได้แล้ว ขอบใจที่ฟัง